สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ข้อยสิมาเฮ็ด challenge เว้าคนละเรื่องเดียวกัน
จั่งซั้นก็เอาเนาะ
เอา
ร้องไหนล่ะ
เฮ็ดได้บ่ล่ะเฮ็ดได้บ่ล่ะ
เพลงไหน
ก็ยังว่าเว้าคนละเรื่องเดียวกัน นะ
ไม่รู้เรื่องวะ
เริ่มเลยละ <coughs> เริ่มเลยกันแล้วกัน มื้อนี้ข้อยกินข้าวกับ ขี้กับแกมันตกลงมา งัวแล่นชนกบดัง เอฟ ไก่ลงทุ่ง
เก็บเรื่องภาษาของจ้า
สีเขียว ไปโรงเรียน สอดแจ้ง
เจอตุ้งติง
อีตะเว็นมืดตึ๊บ หมาแล่นกายหน้า ฮ้อง แวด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 ใช่ไหม ช้างตด สีเหลืองเหลือง ลอยอ่างลางอ่างลาง ฟูองลง น้ำท่วมเป็ด กระถางดอกไม้ควันหอมหอมขึ้น เปียกมอดยอด ไก่สับราง ขี่เครื่องบิน ปล่อยโคม หมากระจอกเทศ
เขามี
กบบิน
หือหือหือหยังเกาะ
สีแหล่แหล่ หมาเห่า ดังอึก เห่าอีหลี นั่น หมาเห่าดังอึก
My bird
เห่าอีหลีเด้อ
Allah สัญญาณว่ากัน
หนู ดังยิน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 
ว่าหนักกว่าอี
กระติกสีเขียว หมวกลอยได้
นัก
กระต่ายตด
ก็จะเปิดอยู่ดอก
เยอะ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 ไอ้ไอ้เป็นนะ
ก็เลยเป็นแนวแบบว่า มีเฟียงกองบักใหญ่ ไหลมาคือจั่งขี้ เหม็นเหม็น แล้วก็พากันย่างไปตกส้วม แล้วก็ย่างไป ตกตึก ตายบ่บ่รู้ รู้แต่ว่าตื่นมาแล้ว เบิ่งโทรทัศน์ เรื่องอมิตพุทธ แล้วก็ บินไปนำเต่า คือจั่งว่าล่ะ ข้อยก็เลยเป็นสีหุ่มหุ่ม พากันไปเล่นน้ำ อีกแล้ว การจราจรติดขัด เอาเสียงเกมลง ก็เลยบอกมันว่าหั้น ว่ากันนึงเฮ็ดหยังก็บ่รู้
เอ้ายังอีก
แล้วก็ ขี่จักรยาน ขี่จักรยาน กลางแจ้งแสลงใจโบลักสีดำ ก็มีความรักเป็นที่ตั้ง แตกฉานบานเพอเวอร์คือดอกไม้สีดำ แล้วก็มีเงิน โคตร โคตรฟู เหลียวเบิ่งหน้า หั้นล่ะว่าแม่นขี้ไคขาง มีเพียงน้ำประปาที่เจริญอาหาร พัดลมแหงนขึ้นเทิงฟ้า พาดาวหมุนอุ้ยปุ้ย แล่นว่าวอยู่เทิงไร่ แล่นลงมา กูไปบ่เป็น
เรื่องนี้เลย
เฮ้อ เอ่อ หน้าหนาวนี้ก็มีฝนตกรำแหน่ แล้วก็มีชีวิตอันสดใส
หน้าแล้งแต่น้ำท่วม
สิพาเรามาพ้อกัน แจ๋วอยู่เดะข้อยว่า แล้วข้อยคิดว่าข้อยสิไปลงทุ่งเขียวขี้ม้า พาม้าไปนั่งเล่น ย่างแง่มแง่มแง่มอยู่ป่ายูคา ป่ายูคาหำหด มีดาวกับบั้งพลุ ฟ้งอางลางอางลาง ความงามอันแตกเปาะ <laughs> ความงามอันแตกเปาะเป็นจั่งใดวะ <laughs> ฝันว่าได้ไปกี่ข้าว ปลาแดกบองแซ่บหลาย ป่นปลาพร้อม ปิ้งปลาข่อ <laughs> กระถางกกไม้สีแดงสวยดี <laughs> เด็กน้อยเหลียวเบิ่งหน้า <laughs> มันนั่งเล่นเกมอยู่ บักอันหนึ่งหยิบกระดาษ ข้อยถูขาเจ้าของเล่น ดังตั้ม
โอ้ยนี่
เฮ้ย โซฟาหลุบ <laughs> เก้าอี้ก็เบี้ยวว่าเก้าอี้ หมู่เจ้าก็จักฟังหยังกันก็บ่รู้นั่งฟังเขาโม้อยู่ หน้าต่างบานบ่ได้ เลื่อนเอาอย่างเดียว แนวนั่งก็บ่มี เฮ้ย อยากเก็บบักสีดา ท่านั่งเจ้าตินั่น คัตเตอร์สีชมพู แนวทาเล็บหลากหลาย <laughs> กูไปบ่เป็นแล้ว
กระดาษ กระดาษย่างสี
กูไปบ่เป็นแล้วก็ละเรื่องเดียวกัน <laughs> ตีขาเจ้าของเล่น เฮ้ย ข่อยมาได้ส่ำนี้ล่ะ challenge อิหยังก็บ่รู้ เว้าคนละเรื่องเดียวกันว่าซั้นว่า ข่อยเว้าได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คิดบ่ออกอีหลีโคตรยากเลยเอาซื่อๆเว้าเอาจริงๆแล้วก็ยากอยู่เดะเนาะ ลองไปเว้าเบิ่งเด้อลองเฮ็ดเบิ่งแบบ เว้าอิหยังก็ได้ทั่วทีปทั่วแดนแต่มันได้คิดว่ะแต่มันก็ได้คิดอยู่เดะในสมองก็ได้คิดออกมาอยู่เดะแต่ว่า ยาก ก็แบบเว้าเป็นเรื่องทั่วไปอยู่เดะเรื่องธรรมดาทั่วไปเว้าง่ายกว่านี้ ข้อยคิดว่าอันนี้ยากคัก ถ้าหมู่เจ้าบ่เชื่อข้อยหมู่เจ้าก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ โอ๊ยข้อยเอี้ยม โอเค มื้อนี้ก็ลองมาเล่น challenge แปลกๆ <laughs> มื้อนี้ก็หนาวหนาวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสุขุสุคน รักษาสุขภาพร่างกายนำเด้อหน้าหนาวมาแล้ว
หนาว
Happy Happy
คิดหมัดคิดหมัด
เอ่อ Happy สุขสันต์ปีใหม่ บอกล่วงหน้าเดี๋ยวมาบอกอีกเทื่อหนึ่งบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้ารักนะจุ๊บๆ